สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้เอาของใหม่มาลองครับ ขุนบันลือครับ มันเป็นตัวเมียก็ลองได้คือกันครับ เบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดพี่น้อง สิดิ้นสิตื่นบ่ครับ ฝากรับชมครับผม นี่ครับลองเบิ่งว่าสิลงบ่พี่น้อง เดี๋ยวผมสิใส่ลำโพงล่อครับบ่ขันแน่นอนครับนกใหม่ครับ นะครับ มีบินแน่ครับพี่น้อง ก็บ่เป็นหยังครับ ถือว่านกใหม่ครับ โอเคครับพี่น้อง เรียบร้อยครับพี่น้องครับของใหม่ครับเอาดีซ้ำแม่ครับ ได้แล้วครับค่าล้มครับตัวนี้ครับ เคยตีเจ้ามิดดำหมอบเลยครับเอาเอาเอา อืมอืม เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับไปเบิ้งโตกันเลยครับ นี่ครับ ขุนบันลือครับพี่น้อง เอาดีครับนี่ครับ ผมนึกว่าซิโบเอาครับที่แรกครับผมเปิดลำโพงรอครับ แจ๋วแจ๋วครับนกต่อดินตัวไม้ครับ นี่ครับพี่น้อง ขออนุญาตจับนกก่อนครับ แจ๋วแจ๋วครับขุนบันลือครับตัวนี้นกลู่ดีครับเมื่อวานผมเอาเจ้าถุงมาครับ ตีนกกดปูดเขาครับ บ่ยอมลงไก่ครับโอเคครับพี่น้องเรียบร้อยแล้วครับแจ๋วแจ๋วครับ โอ้ยหมุนหมดเลยครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับได้แล้วครับคารมครับโอ้ ตื่นเต้นครับผมตัวนี้ คารมจวดเลยครับ เบิ่งไล่เลยครับพี่น้องครับ ก็ตามนี้แหละครับไล่ครับ แต่ว่าคารมจวดแน่นอนครับตัวนี้ มีหนุนมีอ่างครับสองกุกแกมเสียงหน่อยครับ นี่ครับติดนิ้วครับ นี่ครับ เอาละครับขุนบรรลือจัดไข่แล้วครับพี่น้องจัดนกดีเลยครับออกมาหมายแรกมือแรกพร้อมครับ โอ้ตื่นเต้นครับพี่น้อง นกต่อดินตัวไม้เอาอยู่ครับ สมราคาครับพี่น้องครับ แต่ยังตื่นๆอยู่ครับนกผมครับ เจ้าขุนบรรลือครับ โอ้ยมูลเบิดพี่น้องก็ขึ้นครับ วันนี้ก็สงสัยตั้งเดียวครับกลับไปเฮ็ดงานครับพี่น้อง นี่ครับขุนบรรลือครับ อืมอืมอืม เอาลูกเอาเอา เปิดลำโพงรอแป๊บเดียวมาเลยครับตัวนี้ขุนเสียงลำโพงผมก็เคยเอาเจ้ามิดดำมาใส่ครับ เบิ่งสิเอาบ่พี่น้อง โอ้ยเบิ่งขึ้นโหลดครับมูลเบิดครับ นี่ครับ ถึงตัวเมียได้ก็แจ๋วครับ เก๋าคือกันครับ เจ้าขุนบรรลือครับ นกไม้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามเด้อครับพี่น้องครับสายต่อนกอะให้มันหมาน เฮงๆรวยๆครับนี่ครับ เอาเอาเอาลูกเอาเอา เอา นี่ครับ ฟังเสียงขุนบรรลือแล้วครับพี่น้อง ผมที่แรกผมนึกว่าสิบ่เอาครับ เพราะว่าบ่เคยเอาออกป่าเลยครับบ้านก็บ่ได้ฮัดครับฮัดแค่สองสามเทื่อนึงครับ แต่เอาดีครับ เอาลูกเอาเอาเอาจากตูบมึงดูเขาตีจนแหลกแล้วเอา เอาเอา เอา อืมอืม อืมอืมเอาบ่ เอา เอา นี่ครับ เอามันเอามันเอา เอามัน เอา นี่ครับ เอาลูกเอาเอามันเอา เอาเออใส่มันจากตุบดูเอา เอา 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 เอาเอาเอาวะเอา ก็โอเคครับพี่น้องครับมื้อนี้คลิปนี้ขอเอาไว้ซ้ำนี้นะครับมื้อหน้าจังว่ากันใหม่ครับ เจ้าขุนบันลือครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามครับ เฮงๆรวยๆครับ นี่ครับหมานะครับจัดนกดีให้พร้อมครับพี่น้อง คารมจวดเลยครับตัวนี้ครับ มันมีอีกตัวนึงครับเขาปล่อยอยู่ข้างหลังครับนกต่อ เป็นนกซื้อเจ้าอุทามครับ คนเฒ่าเขาปล่อยครับตัวนี้ถือว่าจวดเลยครับ สายต้นไม้ต่อกันจนแหลกเดี๋ยวมื้อหน้าผมสิมาใส่ลองเบิ่งคู่กับตัวนี้แหละครับ โอเคครับขอบคุณที่รับชมครับผม